คุณผู้ชมคะในช่วง Beauty Secret วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์นะคะ เตรียมเฮกันได้เลย เพราะว่าเราพบกับนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่จะทำให้อาอาการของคุณดีขึ้นได้นะคะ และวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะ จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นี้มานั่งพูดคุยในรายการค่ะ ขอต้อนรับนะคะ อาจารย์สถาพรชุติมาสกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
เห็นบอกว่าเตรียมเฮได้เลย
ครับ
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคลิ่มเลือดอะไรต่างๆ หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ คือต้องต้องบอกนิดนึงว่า
ค่ะ
เดิมตัวเองเนี่ยมีภาวะเสี่ยง
อืม
เนื่องจากว่าหัวใจเต้นผิดปกติ
ค่ะ
ค่ะ
หัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยมันจะเกิดลิ่มเลือดที่จะไปอุดตันในหลอดเลือดนะครับ ถ้าอุดตันที่หัวใจเราก็จะเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน
ค่ะ อืม
หรือเรียกหัวใจล้มเหลว
ค่ะ
ถ้าอุดตันที่สมองเราก็จะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองเป็นอัมพฤกษ์ได้
ค่ะ
ทีนี้เราไปหาหมอเนี่ยหมอก็จัดยาสลายลิ่มเลือด ด้วยความที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เราก็รู้ว่ายาสลายลิ่มเลือดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแต่ละยี่ห้อก็ตามเนี่ยเราทานมากๆเข้าเนี่ยมันมีผลต่อตับของเรา
ค่ะ อื
ค่ะ
อืมไป
แล้วบังเอิญ
ม
สะสมที่ตับ
ใช่ครับแล้วก็มีผลต่อหลอดเลือดด้วย เพราะมันเรานึกถึงสภาพว่าหลอดเลือดเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นลิ่มๆอยู่เนี่ย แล้วตัวนี้ไปละลายมัน
ค่ะ อ
พอมันละลาย
ค่ะ
า
หมดมันก็จะไปละลายผนังหลอดเลือดเราด้วย
อืม
มันก็ทำให้หลอดเลือดเราบาง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วผมมีปัญหาคือผมมีภาวะตับโตหรือดีซ่าน
อ๋
เพราะฉะนั้นการจะ
อืม
อ
ทานอะไรก็ต้องระมัดระวังในงานวิจัย
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราทำงานวิจัยหลายหลายหลายผลิตภัณฑ์เป็นเป็นพันๆ
ค่ะค่ะ
ก็เลยถูกตำหนิว่าทำไมไม่วิจัยรักษาตัวเอง
ค่ะ
นี่คือที่มาที่ไป
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เลยค้นคว้าว่าโรคต่างๆที่เราเป็นอยู่เนี่ยในโรคนี้นะครับมันแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ เอ็น ซี ดี คือโรคที่เกิดจากไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องสองคือโรคจากเชื้อโรค
อือหือ
อันนี้เรามาดูว่า เอ็น ซี ดี โรคที่ไม่เกิดเชื้อโรคที่เราเป็นเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการไหลเวียนของเลือดเราเป็นหลัก
ค่ะ
เลือดของเราเนี่ยมีปริมาณร่างกายเรามัน ห้าจุดห้า ลิตร โดยเฉลี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับ
อืม
แล้วไหลเวียนในร่างกายเราวันหนึ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่น รอบ
อื
อืม
ม
ลองคิดดูว่าพอเลือดมันไม่สะอาดเลือดมันสกปรก
อืม
ก็ทำให้ระบบการทำงานร่างกายเราเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยมานั่งค้นคว้าว่าถ้าเราแก้ปัญหาที่ระบบเลือดได้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันจะช่วยเรื่องโรคเราได้เกือบหลายสิบโรคนะครับ
อา
มันทำให้แบบเลือดไหลเวียนดีอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือเอ่อทำยังไงก็ได้ให้มีตัวยาสลายลิ่มเลือดที่มาจากสมุนไพร
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะไม่มีอันตราย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ส่งผลกับตับ
ถูกต้องครับ ไม่ตรงกับตับแล้วก็บำรุงตับเราได้ด้วย
อ่
อ๋อบำรุงด้ว
ค่ะ
าและ
ย
ใช่ครับในชั้น
เราก็กำลังพูดถึงตัว Ramayana นี่อยู่เนาะ
ถูกต้องครับ เอ่อจากการค้นคว้าวิจัยเราก็ใช้เวลาประมาณเป็นปีกว่าจะหาข้อมูลว่าใช้ตัวอะไร
ค่ะ
ก็เลยค้นพบว่าไอ้โสมเกาหลีเนี่ย
อือหือ
ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยว่าจิงเสงจิงเสนเนี่ยมันมีสรรพคุณสลายลิ่มเลือดกับใบแปะก๊วยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยนี้มีอยู่ในมหาวิทยาลัยในประเทศอเมริกาและในประเทศเกาหลี แต่ เอ่อเรามาค้นว่าไอ้โสมเกาหลีที่อายุหกปีเนี่ย
อืม
มันมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีสรรพคุณ สลายริ่มเลือดได้
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยค้นคว้ามาบอกว่าถ้าเอาอายุมากกว่านั้นยาตัวนี้มันจะไปอยู่ที่ใบ
อ
แล้วมันสกัดไม่ได้
ืม
อืม
ค่ะ
เราก็เลยต้องสกัดตอนที่มันอายุหกปีเป๊ะ
อ๋อ
ต่ำกว่าหกปีก็ไม่ได้
ค่ะ โอ้โห
ค่ะต้องเป๊ะๆเลย
มันเป็นความยากของที่ต้องอายุหกปีเราต้องเราต้องมีการคำนวณอายุโดยใช้ระบบการคำนวณเรียกคาร์บอนสิบสองนะครับ
ค่ะ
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 พอเราได้อายุแล้วก็สกัดมาแล้วบอกว่าเราทดลองกับตัวเองปรากฏว่าอาการต่างๆก็ ดีขึ้นนะครับ
โอ้ยเราก็คือเป็นตัวทดลองของเราเองด้วย
ดีขึ้น ถูกครับคือทั้งหมดเนี่ย เราเป็นหนูทดลองเอง
เออ
อ่า
โรคของเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ใช้ว่าโรคผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
อืม
โรคที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งเรา กลางคืนต้องเข้าห้องน้ำวันละสองสามรอบ
อ่า
ค่ะ
ตามภาษานะ
คือ
ตื่น
ครับ
ผู้สูงอายุ
ตลอด
เขาเรียกว่าต่อมลูกหมากเริ่มโตแล้ว
เข้าห้องน้ำบ่อย
ค่ะ
ตับผมก็โต
ค่ะ
แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ค่ะ
แล้วก็เอ็นเข่าอักเสบ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าออกกำลังกายหนักเกินไป
อ๋
อ๋อหนักเกินไป
หนักเกินไป
อ
เหรอคะ
เอ็นเข่าอักเสบเพราะฉะนั้นพออักเสบเราไปหาหมอหมอให้ก็ยาคลายกล้ามเนื้อยาอะไรมาเราก็ทำยังไงก็ได้ให้ยาสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เป็นคนไม่ชอบทานยา
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอเห็นคุณพ่อคุณแม่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ทานกันเยอะมากเป็นกำกำ
เช้ากลางวันเย็นเป็นกำๆแล้วสุดท้ายมันไปลงที่ตับที่ไต
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยบอกทำอะไรก็ได้อยู่ในตัวเดียวกันเพราะว่าก็เลยทำให้เราไม่ต้องทานยา และ
อืม
อืม
ข้อที่สองทานก็ได้ให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ตับไตเราก็แข็งแรงขึ้น
อืม
อืม
เราก็ทดลองทานสุดท้ายปัจจุบันเนี่ยตับเราก็อยู่ในค่าตับที่ปกติ
ปกติ
อืม
โอ้
หัวใจเต้นจังหวะผิดจังหวะก็กลับมาปกติ
ค่ะ
ทุกอย่างก็เลยปกติหมด
อืม เอาเป็นว่าเหมือนเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมา
ถูกต้องครับแล้วก็การค้นคว้าวิจัยเรามีการร่วมวิจัยกันกับหน่วยงานวิจัยหลายที่แล้วก็ เราพบว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย
อืม
ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขวดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเทียบแล้วก็เทียบวิตามินซีก็ หกพัน มิลลิกรัมคือวิตามินซีหกเม็ดอะครับ
อืม
โอ้เยอะมาก
พอเรามองว่าเออถ้าเมื่อมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเนี่ยมันไม่ใช่แค่บำรุงเลือดหรือป้องกันการเกิดอัมพฤกษ์หรือการลิ่มเลือดอย่างเดียวมันมองว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะครับทุกคนก็รู้ว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยถ้าเราสามารถ กินเข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยทานเข้าไปเยอะแล้วมันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยช่วยของความแก่ชะลอวัย
ชะลอวัย
อย่างนี้จำกัดกลุ่มอายุไหมคะ
เออจริงๆแล้วเออจำกัดไหมไม่ไม่จำกัดนะครับเพราะว่าเรื่องเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องระบบเลือดเนี่ย
อ่า สามารถกินได้เลย
มันทุกคนนะครับทั้งโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องระบบเลือดทั้งนั้นนะครับ
อืมก็เรียกได้ว่า
อืมวัยรุ่นก็อาจจะเป็นได้
ทานได้
วัยรุ่นก็เป็นได้ครับวัยรุ่นที่ที่มีปัญหาเรื่องริ่มเลือดอุดตันเนี่ยก็มีเกิดขึ้นเนื่องจากความเครียดหรือนอนหลับไม่พอ
อื
ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นได้
ม
อาจารย์ค่ะและอย่างคนที่ป่วยอยู่แล้วแล้วก็ต้องทานยาจากที่แพทย์สั่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานควบคู่กับตัวผลิตภัณฑ์
นะครับ
Ramayana ได้ไหมคะ
ทานได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมอยากแนะนำนิดนึงเวลาทุกครั้งที่ป่วยแล้วเนี่ยไปรักษาคุณหมอเนี่ยก็ให้ follow ตามที่คุณหมอแนะนำ
อืม
เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับไปเปลี่ยนความเชื่อไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทานร่วมกันได้นะครับ
ค่ะ
สั่งสำหรับผมเองผมก็ไม่ทาน แต่ถ้าสำหรับบางท่านเนี่ยก็อยากแนะนำให้เขาทานแล้วก็ทานร่วมเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามันจะได้ไม่ให้เกิดความรู้สึกว่ามั่นใจแล้วดีขึ้นนะครับ
อ่า อ่าก็ทานควบคู่ไปกันได้
ค่ะ
ครับผม
เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สามารถที่จะสรุปได้แหละว่าใครที่เอ่อมีอาการเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือด หรือว่าปัญหาเลือดต่างๆในร่างกาย
ครับ ครับครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
รับรองได้เลยทานยังไงคะอาจารย์
คือเราต้องเข้าใจกับว่าหลอดเลือดก่อนนะฮะ
ค่ะ
ทุกคนบอกบำรุงเลือดบำรุงเลือดเนี่ยสารที่บำรุงเลือดเนี่ยมันมีเป็นร้อยเป็นแสนชนิดนะครับ
อา
ค่ะ
แต่เราต้องเข้าใจว่าเลือดของเราเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่หนึ่งปริมาณเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
อายุของเม็ดเลือดแดงคงจะมีคนที่เป็นมหาโลหิตจางอายุเลือดแดงมันจะต่
ค่ะ
อืม
ำทำให้มันมีอายุสูงเท่ากับร้อยหรือร้อยสิบวันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องโลหิตแดง
อืม
เม็ดเลือดขาวภูมิต้านทานซึ่งเราจะเจอภูมิต้านทานทำลายตัวเองเพราะปริมาณเลือดขาวบางครั้งเนี่ยมันหลงทาง
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ช่วยเรื่องของเม็ดเลือดขาวให้มันไม่หลงทางด้วย
อืม
สามเนี่ยน้ำเลือดเนี่ยน้ำเลือดในร่างกายเราเนี่ย เป็นตัวนำสารอาหารมาเลี้ยง พอน้ำเลือดมันข้นก็เกิดการเลี้ยงไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้โรคเกิดเลือดสมดุลของเลือดนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการเกิดสมดุลของเลือดเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกวัยทุกอายุ
ค่ะ
อืม
เท่านั้นเองเพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายเราอะแต่ละวันเนี่ยความสมดุลมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ยังไม่รู้
อืมอย่ารอให้แบบเซลล์เสื่อมไปก่อน
ค่ะ
ถูกต้องครับบางทีเรานั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยบางคนนั่ง
อย่างนี้นะ
ค่ะ
นั่งอยู่เนี่ยหัวใจวายเฉียบพลัน
ใช
อ๋อใช่
พอเลือด่มันเปลี่ยนสมดุลเมื่อไหร่มันเปลี่ยนช่วงวินาทีเดียว
แล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนาะอายุแบบไม่เท่าไหร่เองอะ
ค่ะ ใช
เสียชี่วิตเพราะว่าโรคหัวใจหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยเยอะ
วายเฉียบพลันครับหัวใจวายเฉียบพลัน
ค่ะ
มาก
มันเกิดจากเลือดมันเกิดความข้นขึ้นมาแล้วอุดตันตรงบริเวณหัวใจพอดี
อืม
อาแนะนำกิน
ค่ะ
อาจารย์คะ
ยังไงอะคะ
ค่ะ
เออคือทานนะครับเพราะว่ากรณีบางบางท่านเนี่ยนะครับที่เขาทานที่เขาป่วยหรือเขาไม่สบายจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทานวันละขวดก่อนนอนนะครับ
ก่อน
อ๋
ก่อนนอน
นอน
อ
อย่างเดียว นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
Ramayana เนี่ยมีสรรพคุณบำรุงเลือดเนี่ยเวลาทานไปแล้วเนี่ย
อืม
ยาตัวนี้มันจะวิ่งไปเลี้ยงสมองภายในเวลาสั้นๆแล้ว
ค่ะ
อืม
เมื่อสมองคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการอุดตัน
อ๋อ
ก็จะมีอาการคล้ายๆมึนศีรษะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ควรนอนทันทีแล้วก็จะ
ค่ะ
อืม
หลับสนิท deep sleep เลย
ค่ะ อันนี้เป็นแบบใช้ดื่ม
โอ้ดี
ดื่มครับดื่ม
ใช้ดื่ม
อาจารย์ค่ะและเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยมีคนไข้ที่เขาเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวมาก่อน
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดตีบ
ครับ
จนกลายว่าเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็กลายมาเป็นภาระของครอบครัวไป
ครับ
แล้วปรากฏว่าได้มาทานผลิตภัณฑ์ของ Ramayana แล้วสุขภาพร่างกายเขาดีขึ้นมาพูดคุยกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมพอดีพี่เขามีอาการเบื้องต้น
อ่า
ยังเป็นเพิ่งระยะแรก
ค่ะ
คนที่เป็นอัมพฤกษ์นานติดต่อเวลานานแล้วเนี่ยอาจจะช่วยทำให้บรรเทาอาการแล้วก็ไม่หนักขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นระยะต้นๆเนี่ยถ้าได้เริ่มต้นทานและออกกำลังกายประกอบด้วยเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ หายได้โอ้
อ
ได้
ดีค่ะ
ื ม
นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆนะคุณผู้ชมค่ะกับ Ramayana สุขภาพร่างกายเขาดีขึ้นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปร่วมพูดคุยกันเลยกับคุณสุพจน์ดิษฐ์พึ่งค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่สุพจน์เป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้มีอาการอะไรบ้างคะ
คือตอนนั้นที่เป็นระยะแรกๆนี่ขับรถไปสุพรรณนี่ คือเวลาขาซ้ายนี่เหยียบคลัตช์นี่มันจะเป๋เลยฮะ
ค่ะ
จะสั่นเลยครับ
สั่นเลยอ๋อ
ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คือพยายามขับรถกลับบ้านให้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
อืม แล้วได้แฟนก็คือพาไปรักษาที่พญาไทเช็คดู
ค่ะ
แล้วก็
คุณหมอบอกเป็นอะไรคะ
เป็นเส้นเลือดอุดตันนะฮะ
อ๋อ ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับปากเบี้ยวนิดหน่อยฮะ
อ๋อแล้วคุณหมอให้การรักษายังไงมาบ้างคะก่อนหน้านี้
ก็คือให้ยาให้อะไรมาทานแล้วกันนะฮะ
อืม
แล้วพอดีแฟนเขารู้จักกับอาจารย์เนี่ย อาจารย์เขาก็เลยแนะนำ
อ่า ค่ะ
ให้ใช้ตัวยานี้
ค่ะ
รักษาดูครับ
แล้วทาน Ramayana มานานหรือยังคะพี่สุพจน์
คือที่เป็นใหม่ๆเนี่ยนั่นคือติดต่อกันทั้งปีฮะ
อ๋อ เรียกได้ว่าก็ทานมาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี
ใช่ครับ
นะคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพร่างกาย
ก็โอเคครับ
ดีขึ้น ยังกล้ามเนื้อ
ดีมากเลยฮะ
ดีมากเลยใช่ไหมคะสามารถทำงานได้เป็นปกติแล้ว
ครับ ครับ
อ๋อเห็นบอกว่าช่วงหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าหดหู่ใจตัวเองเคยเป็นหัวหน้าครอบครัว
ขับรถได้ขับรถอะไรโอเคฮะ
ค่ะ แล้วช่วงหนึ่งก็มาป่วย
ครับผม
ตอนนี้ก็กลับมามีสุขภาพดีขึ้น ให้พี่สุพจน์ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่อาจจะมีอาการที่เหมือนใกล้เคียงกับพี่สุพจน์นะคะ แล้วก็กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ได้ค่ะ
คือคนที่เป็นแล้วนี่ต้อง อดทนแล้วก็พยายามพักฟื้นตัวเองฮะต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย อย่ารีบร้อน
ค่ะ
ต้องตั้งใจ รักษาตัวเองให้มากที่สุดนะฮะ
สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆเสริมสุขภาพนะคะ อย่าง Ramayana ปกติแล้ว หนึ่ง กล่องนะคะ ราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาท พิเศษสุดๆ วันนี้ถ้าคุณสั่งซื้อในช่วงเวลารายการนี้นะคะ ห้า กล่องนะ คุณผู้ชมจะได้ในราคาเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาท แต่ว่ายังไม่พอตัดสินใจเร็วโทรเร็วโทรทัน ห้าสิบ สายแรก รับไปฟรีๆเลยอีก สอง กล่องค่ะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าคุณได้ทั้งหมด เจ็ด กล่องนะคะ จากที่ต้องจ่ายถึง หกพันสองร้อยสิบหก บาท คุณจ่ายเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น สนใจอย่ารอช้าค่ะ รีบกดไปเลยหมายเลขนี้ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สี่ ห้า แปด สาม แปด นะคะ ย้ำอีกครั้งนะ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สี่ ห้า แปด สาม แปด หรือผ่านทาง Facebook นะคะ ที่ชื่อ Facebook Ramayana ภาษาไทยเลยนะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ที่หน้าจอ คุณผู้ชมค่ะ สุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องดูแลวันนี้นะคะ เจอสุขภาพที่ดีแล้ว ราคาที่พิเศษแล้วนะคะ อย่ารอช้า ย้ำอีกครั้ง ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นค่ะ กับการดูแลสุขภาพกับผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่าง Ramayana ค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยจริงๆ ที่มาบอกต่อเคล็ดลับเรื่องราวดีๆ และอาจารย์ก็หน้าใส
ใช่ผิวพรรณดีมาก
ตะกี้ยังทักกันอยู่เลยอะ
สุขภาพดีมาก
<laughs> ค่ะเลือดฝาดเลยอ่ะใช
ว่าเหมือนคนแบบว่า วัยรุ่นวัยรุ่นอะนะคะเรายั
ใช่
่
ง ไม่มีเลือดฝาดขนาดเลยขนาดอาจารย์เลย
เราเองก็ต้องอย่ารอช้าค่ะพี่กบพี่ออนค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ที่บ้านใครที่มีผู้ใหญ่อยู่นะคะ หรือว่าป่วยอาการใกล้เคียงกับที่เราพูดกันมาตลอดรายการ หรือว่าใครที่เป็นผู้ป่วยอยู่เอง อย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกปัญหามีทางออกให้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งทางออกที่ดีกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้า Ramayana สามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ กลับมามีสุขภาพที่ดีและก็แข็งแรงขึ้นได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สถาพรชุติมาสกุลนะคะ ที่มาบอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ขอบคุ
่ะ
ครับ
ณค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ เราทั้งหมดขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ